สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทวนความรู้แล้วก็ฝึกทำข้อสอบ ONET ป.6 ในเรื่องของเวลากันค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับความรู้ที่เราจะต้องนำไปใช้ในการทำข้อสอบนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ เด็กๆจะต้องจำให้ได้ว่าเวลาในหน่วยนี้เท่ากับ เท่าไหร่ในอีกหน่วยหนึ่งนะคะ เราจะได้ไปใช้ในการแปลงหน่วยในโจทย์เพื่อทำข้อสอบนะคะ โดย 1 นาทีจะเท่ากับ 60 วินาทีนะคะ 1 ชั่วโมงจะเท่ากับ 60 นาที 1 วันจะเท่ากับ 24 ชั่วโมงนะคะ 1 สัปดาห์จะเท่ากับ 7 วันนะคะ 1 เดือน จะเท่ากับ 30 วันหรือ 31 วันนะคะ ถ้าเดือนกุมภาโจทย์ก็จะกำหนดมาให้ว่ามีกี่วันนะคะ 1 ปีก็จะมี 365 วันหรือ 366 วันนะคะ และใน 1 ปีก็จะมีอยู่ 12 เดือนนะคะ แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้ระบุว่าเป็น เดือนใด มาให้เรานะคะ ให้เราคำนวณโดยใช้ 1 เดือนเท่ากับ 30 วันนะคะ 1 ปีเท่ากับ 365 วัน แล้วก็ 1 ปีก็จะมี 52 สัปดาห์นะคะ พร้อมแล้วเราจะนำความรู้นี้ไปฝึกทำข้อสอบ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ เก๋ต้องการทำไก่ทอด ซึ่งต้องหมักเนื้อไก่ไว้ 90 นาที ต่อจากนั้นนำเนื้อไก่ไปทอดอีก 10 นาที ถ้าเก๋เริ่มหมักเนื้อไก่เวลา 13:45 นาที แล้วเก๋ทอดไก่เสร็จในเวลาเท่าใด นะคะ ข้อสอบข้อนี้อ่านข้อสอบเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองดูซิว่าโจทย์ถามหาอะไรคะ เก่งมากค่ะ เวลาที่ เก๋ทอดไก่เสร็จนะคะ ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ นะคะ ต่อไป เราก็มาดูว่าเวลาเริ่มต้นที่เขาทอดคือเท่าไหร่คะ 13:45 นาที จากนั้นเขาใช้เวลานะคะ เริ่มตั้งแต่หมักเนื้อไก่แล้วก็ทอดเนื้อไก่ไปเท่าไหร่คะ หมักเนื้อไก่ 90 นาที แล้วก็ทอดอีก 10 นาที แสดงว่าเขาใช้เวลาทั้งหมด ทั้งหมักและทอดเท่าไหร่คะ 100 นาที เก่งมากค่ะ จากนั้นเราก็แปลงหน่วยนาทีนี้นะคะให้ เป็นหน่วยชั่วโมงและก็นาทีนะคะ100นาที เราแปลงเป็นชั่วโมง1ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ60นาทีเก่งมากค่ะดังนั้นใน100นาทีนี้นะคะเราก็แบ่งเป็น60แล้วก็40นะคะ60นาทีก็จะเป็น1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ อีก40นาทีนะคะสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการบวกหน่วยเวลานะคะการบวกเวลาเราก็ต้องแยกระหว่างชั่วโมงกับนาทีนะคะ จากโจทย์นะคะ เราก็มาแบ่งก่อนว่า ข้างหน้าเราจะเป็นหน่วยชั่วโมงข้างหลังเราจะเป็นหน่วยนาทีนะคะ 13:45 น.แสดงว่าตอนนี้ ชั่วโมงของเราคือ13นะคะ นาทีของเราคือ45นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็บวกเพิ่มนะคะจากโจทย์ เขาใช้เวลาในการทอดทั้งหมดนะคะก็คือ1ชั่วโมงแล้วก็40นาทีนะคะเราก็บวกหน่วยชั่วโมงบวกชั่วโมงนาทีบวกนาทีนะคะถ้าเกิน60นาทีเราก็ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นชั่วโมงนะคะ13บวก1นะคะ3บวก1เป็นเท่าไหร่คะ เป็น4นะคะ1บวก0ก็เป็น1นะคะก็จะเป็น14ในหน่วยของชั่วโมงต่อไปหน่วยของนาทีนะคะ5บวก0ก็เป็น5 4บวก4ก็เป็น8นะคะจะเห็นว่าหน่วยนาทีของเราเกิน60ใช่ไหมคะ เราก็ แปลงหน่วยจากนาทีไปเป็นชั่วโมงนะคะโดยเอาออกไป60นาทีนะคะเพื่อจะเปลี่ยนหน่วยนี้นะคะไปเป็นชั่วโมงต่อนะคะ เอา60นาทีนี้ไปเป็นชั่วโมง1ชั่วโมงนะคะ85ก็จะลบ60ไปเหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่25เก่งมากค่ะ ดังนั้นเขาจะใช้เวลาเพิ่มนะคะเป็น บวกหน่วยชั่วโมงเพิ่มอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น14บวก1ก็จะเป็น15นะคะหน่วยนาทีของเราก็คือ25นั่นเองดังนั้นเวลาที่ เขาใช้ในการหมักไก่และทอดไก่คือ 15:25 น.ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ1นั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ แขขับรถเพื่อไปบ้านขวัญโดยเริ่มออกเดินทางเวลา 8:30 น.เมื่อออกเดินทางไปได้122 นาที แขหยุดพักเพื่อซื้อของและเติมน้ำมัน จากนั้นเดินทางต่อไป ใช้เวลาอีก128 นาทีจึงถึงบ้านขวัญเวลา 13:15 น.ของวันเดียวกัน แขใช้เวลาหยุดพักเพื่อซื้อของและเติมน้ำมันกี่นาที อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วเด็กๆวิเคราะห์สิคะว่าโจทย์นี้ถามหาอะไรคะ เก่งมากค่ะเวลาที่แขหยุดพักนะคะว่าเป็นกี่นาที จากนั้นเราดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาสิคะเขาเริ่มเดินทางเวลาเท่าไหร่คะ8:30 น.ถึงเวลาเท่าไหร่คะ 13:15 น.นะคะขั้นแรกเราก็จะต้องมาหาก่อนว่า เวลาทั้งหมดที่เขาใช้เป็นเท่าไหร่นะคะจากนั้น ในช่วงเวลาที่เขาใช้นี้นะคะเขาจะมีช่วงของการ เดินทางระยะที่1นะคะและก็พักแล้วก็เดินทางระยะที่2เรารู้ข้อมูลของการเดินทางระยะที่1และระยะที่3แล้ว เราก็เอา2ระยะนี้มาบวกกันแล้วเอาไปลบเวลานะคะที่ใช้ทั้งหมดเราก็จะรู้ว่าเวลาที่เหลือเป็นกี่นาทีนะคะดังนั้นโจทย์นี้เราจะใช้2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำขั้นตอนที่1ก่อนนะคะเวลา ทั้งหมดของเรานะคะ เวลาที่เขาไปถึง นะคะ แบ่งเป็นหน่วยเหมือนกับข้อ1เลยค่ะหน่วยชั่วโมงแล้วก็หน่วยนาทีนะคะเวลาที่เขาไปถึงคือหน่วยชั่วโมงคือ13ชั่วโมงหน่วยนาทีคือ15นาทีนะคะแล้วเวลาที่เขาออกเดินทางนะคะ คือเวลา8นาฬิกานะคะหน่วยชั่วโมงก็คือ8หน่วยนาทีก็คือ30นะคะจากนั้นเราก็ลบนะคะ จะเห็นว่านาทีของเราคือ15นาทีใช่ไหมคะ น้อยกว่าตัวลบของเราซึ่งเป็น30ดังนั้นเราสามารถกระจายชั่วโมงมาเป็นนาทีนะคะโดยขอมา1ชั่วโมงนะคะซึ่ง1ชั่วโมงของเราจะเท่ากับ60นาทีนะคะดังนั้นเวลามาเพิ่มทางนี้เราก็ต้องบวกด้วย60นะคะ ตัวตั้งของเราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นเท่าไหร่คะ75นะคะ 75 ลบออก 30 นะคะ ส่วนหน่วยชั่วโมงของเราถูกขอไป1ชั่วโมงแล้วเราก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 12 นะคะ ลบกับ 8 นะคะ ต่อไปเราก็ลบเหมือนเลขธรรมดาเลยก็จะเป็น5ลบ0เป็น5 7ลบ3ได้4นะคะ ส่วนในหน่วยชั่วโมงนะคะ12ลบ8ได้เท่าไหร่คะ4นะคะ ดังนั้นเวลาทั้งหมดที่ใช้คือ4ชั่วโมง45นาทีนะคะ ต่อไปอีกหน่วยหนึ่งนะคะในขั้นที่2ของเรานะคะ เขาใช้เวลาเดินทางในช่วงแรกนะคะ ขั้นที่2ของเรา122นะคะอันนี้หน่วยนาทีเหมือนกันแล้วบวกลบกันได้เลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาช่วงที่2อีก128นะคะ บวกกัน8 2 8บวก2เป็น10ทด1 2บวก2เป็น4บวกตัวทด1เป็น5นะคะ1บวก1เป็น2ดังนั้นเวลาที่เรารู้คือ250นาทีนะคะ ต่อไปขั้นที่3นะคะเราก็เอาคำตอบจากขั้นที่1นะคะลบด้วยขั้นที่2ก็จะเหลือเวลาที่เขาใช้นะคะต่อไปเราก็มาแปลงหน่วย4ชั่วโมง45นาทีนะคะให้เป็นหน่วยนาทีทั้งหมดก่อนที่จะไปลบนะคะ4ชั่วโมงก็จะเป็นกี่นาทีคะเอา60คูณเข้าไปนะคะคูณด้วย60เป็นเท่าไหร่เอ่ย6 4 24ก็จะเป็น240นาทีบวกกับอีก45นาทีเป็นเท่าไหร่คะ285นาทีนะคะ จากนั้นเราก็เอาขั้นที่1ลบขั้นที่2นะคะ ตัวตั้งของเราคือ285หน่วยนาทีเหมือนกันแล้วลบกันได้เลยนะคะ ลบด้วยเวลาที่เรารู้คือ250ได้เท่าไหร่คะ5ลบ0ได้5 8ลบ5ได้3นะคะ2ลบ2ได้0ดังนั้นคำตอบของเราคือเท่าไหร่คะ35นาทีเก่งมากค่ะ ตอบข้อ1นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ตั้มจอดรถยนต์ในที่จอดรถแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2563 เวลา 8:50 น.และนำรถออกในวันที่ 1 เมษายน 2563 เวลา 14:10 น.ตั้มจอดรถยนต์ในที่จอดรถแห่งนี้นานกี่วัน กี่ชั่วโมง กี่นาที อ่านโจทย์เสร็จแล้วลองวิเคราะห์โจทย์สิคะว่าโจทย์ถามหาอะไรคะ เก่งมากค่ะ ถามหาว่าเวลาที่เขาจอดนั้นเป็นกี่วัน เป็นกี่ชั่วโมง และกี่นาทีนะคะ เราก็มาดูข้อมูลในโจทย์ของเราที่เขากำหนดให้เรามามีอยู่ เขาเริ่มจอดตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนะคะ เวลา 8:50 น.จากนั้นเขานำรถออกไปเวลา วันที่ 1 เมษา เวลา 14:10 น.ก่อนอื่นเรานับวันกันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นจาก 30 มีนาใช่ไหมคะ30 มีนาคมก่อนไปถึง 1 วันที่ 2 ที่เขาจอดคืออะไรคะ วันที่ 31 มีนาวันต่อมานะคะ แล้วก็ถัดมาคืออะไรคะ ถึงจะถึง 1 เมษา เรานับวันก่อนเลยนะคะ นับวันก่อน 30 มาถึง 31 ต้องดูเวลาที่เขาเริ่มต้นด้วย เวลาเขาเริ่มต้นคือ 8:50 น.นะคะ มาถึงวันที่ 31 นะคะ เวลา 8:50 น.เราก็นับเป็น 1 วันนะคะ ต่อไปเขาก็จอดต่ออีกนะคะ ถึงเวลา 8:50 น.ก็นับเพิ่มอีก 1 วัน แสดงว่าตอนนี้เขาจอดกี่วันแล้วคะ 2 วันแล้ว ดังนั้นเราก็ตัดช้อย2ข้อทิ้งไปก่อนนะคะ ก็คือช้อยข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปเราก็จะเหลือช้อยที่เราจะพิจารณาอยู่แค่2ช้อยนะคะ ก็คือ 2 วัน 5 ชั่วโมงกับ 2 วัน 6 ชั่วโมงนะคะ ไปดูชั่วโมงกันต่อทีนี้นะคะ ในวันที่ 1 นะคะ รถเขานำออกเวลาเท่าไหร่คะ 14:10 น.เราก็มาดูซิว่าจาก 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 14:10 น.นะคะเขาจอดกี่ชั่วโมงนะคะเราก็ลบกันเหมือนกับการลบเวลาที่เราทำแล้วในข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะหน่วยชั่วโมงก็ไว้ให้ตรงหน่วยชั่วโมงหน่วยนาทีก็ตรงหน่วยนาทีนะคะ ลบด้วย 8 นาฬิกากับอีก50นาที เหมือนเดิมเลยนะคะ10น้อยกว่า50ลบไม่ได้หนูก็ไปขอกระจายมาจากชั่วโมงนะคะกระจายมา1ชั่วโมง เราก็บวกเพิ่มอีก60นาทีนะคะก็จะเป็น70นาทีนะคะแล้วก็ลบด้วย50นาที ขณะเดียวกันชั่วโมงถูกกระจายไปแล้ว1นะคะชั่วโมงก็จะเหลืออยู่แค่13นะคะลบออก8 70ลบ50นะคะ0ลบ0ได้0 7ลบ5ได้2เก่งมากค่ะ ต่อไปชั่วโมงของเราคือ13ลบ8เหลือเท่าไหร่คะ5เก่งมากค่ะดังนั้นเราจะได้เวลาเพิ่มขึ้นคือ5ชั่วโมงและ20นาทีนะคะดังนั้นคำตอบของเราก็คือ2วัน5ชั่วโมงและ20นาทีคือช้อยข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่3เก่งมากค่ะ
Oh no!
ต่อไปข้อที่4นะคะโจทย์บอกว่าสายฝนกับสายฟ้าเดินทางไปเที่ยวบ้านของเวหาโดยทั้งสายฝนและสายฟ้าเริ่มออกเดินทางพร้อมกันเวลา 9:30 น.ซึ่งสายฝนเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวถึงบ้านของเวหาเวลา 11:45 น.และสายฟ้าเดินทางโดยรถสาธารณะถึงบ้านของเวหาเวลา 12:55 น.ข้อใดสรุปถูกต้อง อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะโจทย์ถามอะไรคะ ข้อใดสรุปได้ถูกต้องจากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะคะ ดังนั้นเราก็ ไปดูข้อมูลในโจทย์นะคะ โจทย์ เริ่มออกเดินทางเวลาเดียวกันไปถึงเวลาต่างกันนะคะใครถึงก่อนคะ สายฝนถึงก่อนนะคะ ต่อไปลองไปสแกนในช้อยก่อนนะคะ ข้อ1เขาบอกว่าสายฟ้าเดินทางเร็วกว่าสายฝน จริงไหมคะ สายฟ้าเดินทางถึงเวลา 12:55 น.
แต่สายฝนถึงก่อนนะคะไปถึงตอน 11:45 น.แสดงว่าข้อ 1 ถูกไหมคะ ไม่ถูกดังนั้นตัดช้อยข้อ 1 ทิ้งออกก่อนเลยนะคะแสดงว่าข้อนี้สรุปไม่ถูกต้องต่อไปข้อที่2นะคะสายฟ้าเดินทางช้ากว่าสายฝน1ชั่วโมง50นาที นะคะ เรา ดูข้อความด้านหน้าก่อนนะคะ ช้ากว่าถูกไหมคะ ถูกต่อไปเราก็ต้องมาคำนวณว่าช้ากว่า นะคะ1ชั่วโมง10นาทีจริงไหมนะคะเราก็เอาเวลาของ2คนนี้ลบกันนะคะ ตรวจสอบช้อยข้อที่2นะคะเวลา ของคน ที่ใช้มากกว่าเอาเป็นตัวตั้งนะคะ แยกหน่วยชั่วโมงกับนาทีไว้นะคะ อันนี้คือ12ในหน่วยชั่วโมงและ55ในหน่วยนาทีจากนั้นลบด้วยของอีกคนนึงคือ11ในหน่วยชั่วโมงและ45ในหน่วยของนาทีนะคะ ต่อไปเราก็ลบกันเหมือนเลขปกติเลย5ลบ5ได้0 5ลบ4ได้1นะคะ12ลบ11เหลือ1นะคะดังนั้น เขาช้ากว่า1ชั่วโมง10นาทีจริงไหมคะ จริงนะคะเราสามารถตอบข้อนี้ได้เลยหรือลองไปดูข้ออื่น นะคะต่อซิว่าข้อ3และข้อ4เขาผิดยังไงนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องไปพิจารณาข้อ3กับข้อ4ก็ได้ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าข้อ2ถูกนะคะแต่ถ้ามีเวลาก็อยากให้ฝึกทวนดูนะคะเผื่อเราอาจจะคิดอะไรพลาดไป ข้อ3เขาบอกว่าสายฟ้ากับสายฝนใช้เวลารวมกันในการเดินทางไปบ้านเวหาคิดเป็น330นาที กับข้อที่4เขาบอกว่าสายฟ้ากับสายฝนใช้เวลารวมกันในการเดินทางไปบ้านเวหา630นาทีนะคะข้อ3กับข้อ4เป็นการรวมเวลากันดังนั้นเราก็ ไปดูเวลาที่แต่ละคนใช้นะคะโดยการนำเวลาที่เขาไปถึงลบเวลาที่เขาเดินทางนะคะ ก่อนอื่นนะคะคำนวณของสายฝนก่อนนะคะ ของสายฝนนะคะในหน่วยชั่วโมงของเขานะคะตอนเขาไปถึงคือ 11 นาฬิกา ในหน่วยนาทีของเขาคือ 45 นาทีนะคะลบด้วยเวลาที่เขาออกเดินทางคือ 9 นาฬิกา30 นาทีนะคะหน่วยชั่วโมงก็คือ 9 หน่วยนาทีก็คือ 30 จากนั้นเราก็ลบกันนะคะ5ลบ0ได้5 4ลบ3ได้1 11ลบ9ได้เท่าไหร่คะ ได้2นะคะ ดังนั้นเวลาของ สายฝนนะคะแปลงเป็นหน่วยนาทีคืออะไรคะ2ชั่วโมงก็เอา2คูณกับ60 2คูณ60ได้เท่าไหร่คะ120นะคะบวกกับอีก15นาทีเป็นเท่าไหร่คะ135นาทีนะคะ ต่อไปของอีกคนนึงนะคะคุณครูใช้ปากกาสีเขียว ของสายฟ้า ทำเช่นเดียวกันค่ะหน่วยชั่วโมงหน่วยนาทีแยกกันไว้นะคะเวลาที่เขาไปถึงคือ 12:55 นาทีนะคะลบด้วยเวลาที่เขาเริ่มต้นออกเดินทางคือหน่วยชั่วโมงคือ9หน่วยนาทีคือ30นะคะแล้วก็ลบกัน5ลบ0ได้5 5ลบ3เหลือ2 12ลบ9ได้3ชั่วโมง25นาทีแปลงหน่วยชั่วโมงเป็นนาทีได้เท่าไหร่คะ เอา3คูณกับ60 3 6 18ได้180บวกกับอีก25เป็นเท่าไหร่คะ เป็น205นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาเวลาของสองคนนี้มารวมกันนะคะ ตั้งบวกที่นี่ก็ได้นะคะ135บวกกับ205ได้เท่าไหร่คะ5บวก5เป็น10ทด1 3บวก1เป็น4บวก0ได้4 1บวก3ได้1บวก2ได้3นะคะคำตอบก็คือ340นะคะดังนั้นช้อยข้อ3จึงผิดและช้อยข้อ4จึงผิดนะคะตอบข้อที่2นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากเรื่องเวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ